ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงที่สามนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราก็พูดคุยอยู่กับท่านผู้กำกับเกี่ยวกับเรื่องการแสวงหาความร่วมมือนะครับว่าท่านผู้กำกับมีโครงการหรือว่ามีนโยบายอะไรต่างๆในการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนนะครับซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ภายในสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามนะครับท่านผู้กำกับครับตรงนี้เป็นจุดการบริการประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนะฮะก็
ครับ
ตรงนี้เองก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เนี่ย ช่วยกัน
เมื่อก่อนผมมาเมื่อก่อนผมมาอาคารของสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันไม่ได้สวยงามเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ
สนับสนุน ใช่ครับ ตรงนี้เดิมเป็นลานจอดรถครับ
อ่าใช่ครับ
ลานจอดรถก็เป็นส่วนต่อขยายออกมา
ครับ
เพื่อที่แล้วก็เชื่อมกับห้อง
อืม
ธุรการฝ่ายปราบปรามเดิมนะฮะเราเจาะทะลุเปลี่ยนเป็นห้อง เกี่ยวกับพนักงานสอบสวนแล้วก็บริการประชาชน
ครับ โดยปกติเนี่ย ผมมาตรงนี้มันก็เป็นลานจอดรถแต่นี้ได้มีการทำใหม่แต่นี้ทางผู้กำกับก็มีงบประมาณจากไหนมาทำครับเนี่ย
เราขอรับการสนับสนุนนะฮะจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คือ
อ๋อ
เรา ไปตรวจ ให้ความ ให้ให้ความ
ดูแล
ดูแลเขาให้เขาเชื่อใจเราให้เราไว้ใจเราจนกระทั่งเขา
ดูแล ครับ
เราก็เสนอโครงการไปเขาก็ตอบรับมาเป็นอย่างดี
อ๋อครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรามีการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน
ใช่ครับ
ประชาชนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ประชาชนจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เขาต้องรักตำรวจจริงๆนะไม่งั้นเขาไม่ให้นะ เพราะใช่ไหมท่านรอง
<laughs> ก็ใช่ครับก็
เพราะว่า
ต้องใช้เวลาพอสมควรฮะในการทำให้ให้เขาเห็นว่าเราจริงใจแล้วก็
ใช้เวลานะครับเออก็ถือว่า ครับ
คิดที่จะทำจริงๆแล้วก็ทำด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
อืมครับผม
นะครับ
เมื่อเมื่อเมื่อเราเข้ามาในตรงนี้แล้วเราก็มีจุดบริการนะครับด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นเปรียบเทียบปรับ
ครับ ครับเป็นเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับนะฮะ
อืมครับผมด้านขวานี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านการ
การ
รับแจ้งความนะครับ
แจ้งต่างๆไม่ว่าเอกสารหายหรืออะไรนะฮะรวมทั้งให้บริการด้าน Tourist Information ต่างๆนะ
น้องสองท่านนั่นก็เป็นเจ้าที่อาสาครับ
ใช่ครับเป็นอาสาสมัคร
อาสาสมัคร
ส่วนของ มหาลัย
ครับที่เข้ามา
ที่เรา ได้
บริการ
ใช่ครับ
ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ
ใช่ ครับ
มาด้านไหนบ้างครับหรือว่าทั่วไปเลยเกี่ยวกับเรื่องเอก
ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นการช่วยแปล
ครับ
ให้กับเจ้าหน้าที่บางท่านที่อาจจะยังไม่คล่องภาษานะฮะหรือว่า ให้ข้อมูลต่างๆอย่างเช่นข้อมูลที่พักต่างๆและที่ที่ปลอดภัยไว้ใจได้นะฮะข้อมูลเส้นทางต่างๆเขาอาจจะเข้ามาถามเส้นทางเรานะครับหรือว่าให้เราช่วยติดต่อประสานงาน หน่วยงานต่างๆอะไรทำนองนี้นะฮะเขาก็จะได้
ผมเห็นผมเห็น นักท่องเที่ยวท่านนั้นเขาเล่นเน็ตอยู่นี่
ครับ
เรามีบริการด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตฟรีฟรีอินเทอร์เน็ตของ
อ๋อครับ
ชาวบ้านประชาชนทั่วไปหรือว่าโดยเฉพาะแขกต่างชาติเนี่ย กรณี สถานที่หรือที่ท่องเที่ยวหรือที่พักที่ไม่ได้อยู่ในเขตท้องที่เราเนี่ย
ครับ
สามารถสืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลย
อืมครับก็ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาใช้
ก็ใช้อยู่ตลอดครับ
อ๋อครับผมก็เป็นการบริการเสริมที่ดีเหมือนกันนะครับ
ครับผม
<laughs> ครับผมด้านในนู้นเป็นอะไรครับ
ด้านในเป็นห้องรับแจ้งความห้องพนักงานสอบสวน
ครับผม
ครับก็เป็นพนักงานสอบสวนที่ เข้าเวรอยู่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะก็จะเป็นส่วนค่อนข้างเป็นสัดส่วนแยกออกมานิดนึง
ฮะ
เพราะว่าจะได้การสอบสวนบางเรื่องบางอย่างอาจจะไม่ไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นได้ยินก็จะอยู่ในส่วนนี้
เขาแยกเข้ามาตรงนี้แต่มีก็ทำสะอาดสะอ้านโปร่งใสดีนะครับดูแล้วแบบ
ครับ ครับ
สวยงามนะครับ
ครับก็พยายามใช้สีขาวเพื่อให้ดู
ก็มีห้อง
ดู สะอาดหน่อยแต่ว่ามันก็อาจจะมีสกปรกไปบ้างตามกาลเวลาแล้วก็พยายามทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆ
อ๋อครับ ก็ใหญ่ดูเหมือนกันนะครับตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปคุยกับทางน้องเขาที่มีจิตอาสาเข้ามาช่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ครับผม
เชิญเลย
สวัสดีจ้า
ค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
เอ่อชื่อแปมค่ะ
แปมเราเป็นนักศึกษาอยู่ปะ
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนอะ
สวนดุสิตค่ะ
ปีไหนอะ
ปีสี่แล้ว
หรอคณะอะไรอะ
เอ่อมนุษยศาสตร์
อืมเอก
เอกภาษาอังกฤษค่ะ
เอกภาษาอังกฤษนะเข้ามาช่วยงานที่สอนอนานยัง
เอ่อสามเดือนได้แล้วค่ะ
สามเดือนได้
ใช่
เรามาทำอะไรบ้าง
ก็มีหน้าที่เป็น information เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็เป็นพวกล่ามช่วยเอ่อลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับชาวต่างชาติบอก
อืม อืม
บอกทางเป็นไกด์อะไรบ้างนิดหน่อยค่ะ
อืมบอกทางเป็นไกด์ด้วย
ก็ถ้าทำได้ก็ทำ
<laughs> แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ใช่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวประมาณนั้นค่ะ
<laughs> อ๋อแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วชาวต่างชาติที่เข้ามาที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามเนี่ยเขามาแจ้งในเรื่องอะไรบ้าง
ส่วนมากจะไปทำพาสปอร์ตหายครับผม แล้วก็โดนแบบขโมย
อืม อืม
โทรศัพท์มือถือจะเป็นส่วนใหญ่
อ่ะพาสปอร์ตหายแล้วเราแจ้งเขาว่าไง
ถ้าถ้าหายที่นี่ก็ต้องทำที่นี่อะครับผม
ถ้าหายที่นี่ก็ทำที่นี่
ใช่
ทำทำบันทึกประจำวันค่ะแล้วก็ให้
บันทึกประจำวันให้เขาให้เขาไป
อ่า
เขาไป
ยื่นกับ
ยื่นที่สถาน
แล้วเราจะไป เราแนะนำอะไรต่างๆแล้วเราจะบอกเขาไหมว่าเราจะต้องไปทำพาสปอร์ตต่อที่ไหนอะไรยังไงอีก
อันนี้หนูไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะให้ข้อมูลเบื้องต้นได้ค่ะแต่ว่าถ้าลึกๆถ้าเป็นแบบรายละเอียดแล้วก็จะให้ทางทางเจ้าหน้าที่ที่
อ๋อ อ๋อ
ติดต่อเอง
ใช่ค่ะให้เขา
อ๋อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อ่าพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับเราก็เข้ามาช่วย
ใช่
มีเงินค่าจ้างอะไรปะ
อ๋อไม่มีค่ะเป็นเป็นฝึกงาน
อ๋อเป็นจิตเป็นฝึกงานเป็นจิตอาสาด้วยอะไรด้วยครับแล้วมาอยู่สามเดือนแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ชอบตำรวจที่นี่เหรอไม่ยอมกลับ
ก็ฝึกงานสี่เดือนค่ะ
ฝึกงานสี่เดือนเหรอนึกว่ามาชอบผู้กำกับอยู่นี่
ผู้กำกับน่ารักค่ะ
ผู้กำกับน่ารักนะฮะ ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับน้องครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นก็เป็นน้องๆนะครับจากที่ทางสวนดุสิตนะฮะ
ครับ
เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตส่งมานะครับมาช่วยนะฮะตรงนี้เป็นเป็นแผ่นป้ายพับอะไรครับเนี่ยท่านผู้กำกับ
ใช่ ใช่ ครับก็เป็น แนะนำสถานที่พักที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ที่ อยู่ ที่ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของของประเทศเรานะฮะ
อ๋อครับก็แนะนำสถานที่พักสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ
ใช่ครับใช่
ก็มีโบรชัวร์มาแจกจ่ายให้กับ
ใช่ครับ
ชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อในนี้ด้วย
ใช่ ครับ
ครับเห็นว่าท่านผู้กำกับมีการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนโดยการนำอาสาเป็นเกี่ยวกับพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลา เวลาเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเจ็บป่วยได้ไข้หรือยังไงครับ
อ่าก็ด้วยฮะก็คือ เราปกติเรามีอาสาที่ที่คอยช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆนะฮะ
ครับ
ที่ทำเรื่องไม่ว่าจะเป็น อาสาตรวจอาสา เฝ้า คือช่วยเราเป็นหูเป็นตาเนี่ยแต่ว่า อันเนี้ยเรา ให้เขาเทรนเรื่องเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม
นะครับประกอบกับเราประสานกับผู้มีอุปการะคุณในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ให้เขาจัดซื้อรถจัดซื้ออุปกรณ์
ครับ
ประกอบประกอบกับรถเป็นรถพยาบาลให้นะครับก็เลย อาสาสมัครชุดนี้ก็จะช่วยเราดูแลได้ทั้งสองแบบก็คือได้ทั้งเป็นหูเป็นตาให้เราแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับมีใครเจ็บป่วยอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยจะช่วยได้ด้วย
อืมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ
นะครับ ได้ครับได้ครับ ครับผม
ครับผมครับ
อยู่ข้างหน้านี่ฮะ
ครับผมกับตรงนี้เหรอครับ
ครับก็ บางครั้งเราจะใช้ตรงนี้ใช้ใช้จอดรถ
อืม
พยาบาลด้วยนะฮะ
ตรงนี้ก็อยู่ข้างๆสอนอเลยนะครับอยู่หน้าถนนข้าวสารนะครับ
ใช่ ครับผม
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาที่จะมาคอยช่วยเหลือปฐมพยาบาลเวลาชาวต่างชาติหรือว่าประชาชนทั่วไปก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ที่เจ็บป่วยนะครับหรือว่าเดินเดินนะ
เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยเราออกไปดูดูแลให้ด้วย
อ๋อครับ ถ้าเกิดเดินเดินอยู่เป็นลมขึ้นมาอะไรตรงนี้ก็จัดรักษาพยาบาลให้
ใช่ครับจะเป็นอาสาในพื้นที่
ตรงนี้ก็เป็น
ที่ที่อยู่ข้างในหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะแจ้งออกมานะชุดนี้ก็จะเข้าเข้าไปดูแล
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเข้าไปรับโดยปกติทั่วไปแล้วถนนข้าวสารนี่ก็จะปิดนะครับไม่ให้ไม่มีการจราจรใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่จำเป็นจริงๆรถฉุกเฉินเราเข้าได้
อืม อ๋อครับ
ครับ
นี่สปนี่ก็ จะตรวจตาอยู่ภายในครับ
ใช่ฮะใช่
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวสปเนี่ยจะพาเราเดินเข้าไปชมในถนนข้าวสารนะครับว่าเป็นยังไงเห็นว่ามีแผ่นพงแผ่นพับ แนะนำนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆใช่ไหมครับ ครับผม ท่านผู้กำกับไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
กับ อ่ะพาดูหน่อย
ครับ
แนะนำเลย
นะ
จะมีเปลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกออกซิเจนนะครับ
อ่า
เครื่องวัดความดัน
เครื่องทับชั่น
มีเครื่องดูดเสมหะอะไรเงี้ยครับมีครบหมด
อ๋อครับ
ครับผม
ก็มีครบเลยเรียกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหนักๆเราก็ส่งได้เลย
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ ได้หมดได้หมดเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้สนับสนุนโดยสนชนะครับ
ครับผม
สนับสนุนมาหมดเลยครับ
อืมครับสนชนะก็ทำไว้ standby อยู่แล้วเพื่อบริการประชาชน
ครับผมชาวต่างชาติด้วย
นะแล้วก็ ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เรามาอยู่นานยังครับ
โอ้หลายปี
นานหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะฮะ
ครับ
อ๋อแล้วเคยเจอเคสใหญ่ๆไหม
ก็
ก็เจอบ่อยครับ
เจออะไรฮะ
คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกติดภายในสามล้อคว่ำ
อ๋อ
หรืออุบัติเหตุ
ต่างถูกทำร้ายร่างกาย
รถมอเตอร์ไซค์ชนรถเมล์โดนเหยียบหรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่างครับหนัก
เกี่ยวกับนักอ่าเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวส่วนมากมันจะเป็นในด้านแบบ
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจะเป็น ทำร้ายร่างกายเมา
เมา แล้วตีกันเองทะเลาะกันเองอะไร
ตีกันเองมากกว่า
อ่า
เงี้ยทางแจ้งมาทางเราก็จะเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
อืม เบื้องต้นเราก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนอีกโครงการหนึ่งนะครับที่คอยไว้บริการประชาชนนะครับก็มีเจ้าที่อาสานะครับซึ่งเป็นอาสาของวชิระนะฮะ
วชิระพยาบาล
วชิระพยาบาลนะครับเข้ามาสนับสนุนและก็ช่วยเหลืองานตำรวจ
ไม่ทางจุดนี้เราขึ้นกับสนเลยครับ
ครับ
เป็นอาสาของสนในการต่างๆ
ก็เข้ามาช่วยเหลืองานตำรวจสนชนะสงครามนะครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเข้าไปชม
ครับ
เข้าไปชมภายในถนนข้าวสารนะครับโดยมีท่านสวปนะครับจะพาเราเข้าไปนะครับดูว่าการดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันครับ ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่เราก็ไปดูการแสวงหาความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงครามซึ่งมีความร่วมมือกับประชาชนนะครับและประชาชนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อกี้เราไปดูรถปฐมพยาบาลนะครับที่เอาไว้คอยช่วยเหลือสนับสนุนนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าเดี๋ยวผู้กำกับจะมีงานราชการนะครับจะต้องไปแล้วก็มอบหมายให้ท่านสปนะครับ
ครับ
มาดูแลแล้วก็ วันนี้ก็จะมีการตรวจนะฮะตรวจ ตรวจให้ความสะดวกแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวภายในถนนข้าวสารนะครับแล้วก็ท่านรองก็ยังคงอยู่กับผมนะครับครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูแลทุกสุขของชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในถนนข้าวสารกันว่าท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างไรนะครับเดี๋ยวสักครู่ตามไปครับ ครับผู้กำกับก็ไปราชการนะครับวันนี้ท่านสปมีอะไรจะ มาแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ครับก็ครับสำหรับที่สน.ชนะสงครามครับ ใน พื้นที่สน.เนี่ยก็ ส่วนสำคัญเนี่ยของสน.ก็คือถนนข้าวสารที่นักท่องเที่ยวชอบมาเดินนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยก็จะมีเหตุ นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นสำรถ
สำล้อ
รับสำล้อรับจ้าง
ครับ
นะครับทีนี้ก็บางทีก็จะโดนมิจฉาชีพเนี่ยกระชากกระเป๋านะครับก็เลยทางสน.เนี่ยเลยจัดเป็นป้ายนะครับ
อ่า ป้ายสติ๊กเกอร์
เป็นติ๊กเกอร์เตือนนะครับให้ระวังนะครับแล้วก็จะมีทาง Facebook ของสน.นะครับสามารถให้แสดงความคิดเห็นหรือแจ้งเหตุผ่านทาง Facebook ได้นะครับ
อืมครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะออกตรวจตาตามปกติดูแล
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวแล้วก็มีการแจก สติ๊กเกอร์เหล่านี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเตือนให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวระมัดระวังตัวเองไว้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตามท่านสปไปดูกันเลยครับไป
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ก็ยัง
เราเดินเข้ามาในถนนข้าวสารนะครับก็มาพบกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับเราก็สงสัยว่า นักศึกษากลุ่มนี้เขามาทำอะไรเดี๋ยวจะลองสอบถามนักศึกษาเขาดูนะครับ
อ่ะหนูมาหนูมานี่
น้อง น้องมาทำอะไรแถวนี้ครับ
มาเก็บข้อมูลสัมภาษณ์ชาวต่างชาติค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับเอ่อการบริการเกี่ยวกับการตลาดของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ ว่าเขาจะ คิดเห็นยังไงว่าแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรวะ
ส่วนใหญ่ความคิดเห็นที่ให้มาจากในข้อมูลที่ไปถามมาแล้วนะคะ
อืม
ก็ค่อนข้างดีค่ะ ว่าคนไทยน่ารักแล้วก็แบบ
เหรอ
เฟลลี่
friendly
อืม
ผู้หญิงไทยสวย
เหรอ
เขาเขา complain ไหมเขาเขา complain ไหมว่าผู้หญิงไทยอ้วนไป
เขาบอกอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้ ไม่
ไม่ บอกผู้หญิงไทยน่ารัก
ใช่ค่ะ
อ่ะนอกจากผู้หญิงไทยน่ารักแล้วมียังไงอีก
ก็บริการดีค่ะ บริการดี
อ๋อบริการดี
น้ำหนักเกินไม่ว่า ไม่อะไรเงี้ย
เดี๋ยว แล้วสัมภาษณ์มาเยอะยัง
ประมาณห้าหกคน
ห้าหกคน
ค่ะ คือส่วนใหญ่จะคิดว่า จะไปขายอะไรเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็บอกว่าหนูมาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
อ๋อ เขารู้จักไหมมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
เขาเขามีคนหนึ่งรู้จักเขาบอกว่าแบบโด่งดังในกรุงเทพมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโด่งดังในกรุงเทพแล้วก็รู้จัก
ค่ะ
แล้วก็ให้ให้สัมภาษณ์ให้แสดงความคิดเห็นในนี้เรามีข้อ่มูลอะไรบ้างอ่ะ
ให้ ใช ก็จะมี
เออ อันนี้คือยังไม่ได้ทำคือแบบ
พวกแบบว่า ส่วนตัวของเขาค่ะ
อ่าอันนี้ทำแล้ว
จะมีพวกว่า
อ๋อ
อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วก็จะมีความคิดเห็น แบบว่าให้เขาเรียกว่าให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า แบบแบบ department store ก็คือแบบร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีแบบ เฉพาะส่วนบุคคลก็มีอะไรอย่างงี้
มีมีไอ้นี่ไหมแบบฟอร์มถามรักตำรวจ Police Thailand อะไรอย่างงี้มีไหม
อันนั้นเดี๋ยวหนูทำให้ตั้งหากก็ได้ค่ะ
อ่า
เอา
ถ้าพี่อยากได้แบบนะจะสอบถามอันนั้นอ่ะ
คืออันนี้ โดยรวมครับคือทั้งการบริการด้วยแล้วก็การดูแลประชาชนในพื้นที่
เออ และการบริการการดูแล
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือตอบโดยรวมอะค่ะ
การบริการการดูแลส่วนใหญ่แล้วบอกว่าดี
ค่ะ
ชอบ
ชอบ
อืม
คนไทยน่ารักมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะแล้วทำมากี่วันแล้ว
เพิ่งทำค่ะ
จะทำถึงหมดกี่วัน
เออทำวันเดียวค่ะเขาให้มาเป็นเดือนแล้วหนูทำวันนี้วันสุดท้ายให้ส่งก่อนเที่ยงคืนหนูก็ทำวันนี้
วันเดียว
โอเคครับถ้าอาจารย์ไม่บังคับก็ไม่มาทำครับ <laughs> หรือว่าเขาเรียกว่าถ้าไม่จวนตัวจริงๆก็จะไม่ออกมานะครับครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าที่ตำรวจกันต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับเมื่อสักครู่เราก็เดิน ร่วมมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงครามนั่นก็คือสปและก็ท่านรองผู้กำกับสืบนะครับก็ท่านก็ออกตรวจตาดูแลอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมครับ ครับผมผมผ่านมา ในซอยเนี่ยในถนนข้าวสารเนี่ยก็เห็นมีสถานบริการนะครับค่อนข้างจะเป็นเพื่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆไม่ทราบว่าตรงนี้ มีมาตรการในการตรวจตาดูแลอย่างไรบ้างครับท่านสป
ครับ ก็ปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับ สายตรวจเดินเท้าโดยรอบครับก็ ตอนนี้เนี่ยได้อุปกรณ์ในการช่วยตรวจใหม่ก็คือเป็น
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ครับรถ
อันเนี้ย
ฝัดเบครับ ครับเป็นที่เขาใช้ตรวจที่สนามบินครับก็เอามาประยุกต์ใช้ในพื้นที่เพราะเนื่องจากว่าจะได้เข้าซอกซอยได้สะดวกครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผม
ครับก็มาตรการควบคุมก็ จะตรวจสถานบริการครับให้ปิดเป็นไปตามวงรอบกฎหมายครับ
ครับ
ครับแล้วก็ประสานทางเจ้าหน้าที่ ผู้ประกอบการแต่ละร้านครับกรณีเนี่ยถ้าสงสัยว่าจะมีเหตุครับก็ให้รีบแจ้งทางสนครับสนก็จะมีสายตรวจเนี่ยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย
ครับ
สามารถมาถึงที่เกิดเหตุได้ภายใน สามถึงห้า นาทีไม่เกินนี้ครับ
อืมครับผม
ครับเพื่อเข้ารับเหตุ
ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเยาวชนคงไม่ค่อยเข้ามาในนี้มั้งครับ
ครับก็เป็นไปตามกฎหมายครับก็คือเยาวชนเนี่ยหลังสี่ทุ่มเนี่ยห้ามออกจากบ้าน
อ๋อครับผมก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับที่นี่เน้น
นักท่องเที่ยวคงไม่ก่อเหตุอะไรวุ่นวายครับ
ครับก็ไม่ค่อยมีครับ
อ่า
ครับ
ครับผมครับครับท่านผู้ชมนั่นก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงครามนะครับซึ่งก็คอยดูแลทุกสุขของประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาเที่ยวในถนนข้าวสารนะครับถ้าหากว่าพบเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็แสดงว่าที่นั่นมีความปลอดภัยนะครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะติดต่อมายังรายการของเราก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะครับหรือจะ เอส เอ็ม เอส ข้อความของท่านมาที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหรือท่านมีภาพคลิปนะครับถ่ายต่างๆที่จะร้องเรียนนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ครับรายการของเราก็ยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่าน ท่านรองผู้กำกับสืบนะครับแล้วก็ท่านสปนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพบประชาชนแล้วก็พาเข้ามาชมในสถานถนนข้าวสารนะครับมาดูกลุ่มนักท่องเที่ยวมาดู ร้านค้าขายต่างๆซึ่งมีของมากมายนะครับและท่านผู้ชมสนใจที่จะมาเที่ยวนะครับก็มาเลยครับที่นี่เปิดถึงกี่โมงครับ
ครับก็ตามเวลาครับก็ส่วนใหญ่ถนนข้าวสารเนี่ยก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จะมีเป็นขายอาหารธรรมดาครับสามารถมาเดินเที่ยวได้ครับจนถึงกลางคืนก็ตามเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับก็จะเลิก
ครับ อ๋อเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับถ้าจะมาเที่ยวก็มาก็อ่าไม่ใช่ครับตั้งแต่หัวค่ำนะครับถึงตีหนึ่งนะครับถ้าท่านจะมาเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวได้นะครับที่นี่มีของอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเนี่ยปิดรายการปุ๊บเดี๋ยวผมก็อยู่เที่ยวต่อนะครับเพราะว่านานๆจะได้มาทีนะครับและในวันนี้ครับผมพร้อมด้วยท่านรองผู้กำกับสืบแล้วก็สปแล้วก็เจ้าที่ตำรวจสนชนะสงครามก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ